เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอซื้อดีไม่ซื้อดีของ WipEout Omega Collection นะครับ เป็นเกมที่ผมได้โค้ดรีวิวมา นานแล้วแหละตั้งแต่ก่อนงาน อี สาม นะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำตัวซื้อดีไม่ซื้อดี เพราะมันเป็นเกมที่ผมชอบมาก ถามว่าทำไมถึงชอบมันมันมัน WipEout เนี่ยมันเป็นเกม แข่งรถแบบอนาโลกอนาคตแบบอวกาศนิดนึงนะ ถ้าเปรียบเทียบแบบเกมล่าสุดที่เพิ่งเราเพิ่งจะได้เห็นกัน แล้วผมเพิ่งทำซื้อดีไม่ซื้อดีไปก็คือ Fast อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ ของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ แต่ WipEout ก็เป็นเกมที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานแล้วเหมือนกันนะ เกิดตั้งแต่ช่วงยุค เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นี่แหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาลองดูกันว่า ตัว WipEout Omega Collection เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะ มันดังมาตั้งแต่ Play หนึ่ง Play สอง Play สาม มีหมดเลย ในภาค Vita ก็ยังมี ในภาคนี้เป็นการรวมเอา WipEout สาม ตัวเข้ามาไว้ด้วยกันก็คือ เอช ดี WipEout เอช ดี นะครับ WipEout เอช ดี Fury ตัวนี้ตัว Fury เนี่ยเป็น ดี แอล ซี ของ เอช ดี สอง ตัวนี้ออกยุค Play สาม และ WipEout สองศูนย์สี่แปด ซึ่งเป็นตัวที่ออก บนเครื่อง PlayStation Vita นะครับ ทั้ง สาม ตัว ได้รับการบูรณาการครั้งใหญ่ปรับกราฟิกให้เป็นความละเอียดระดับ โฟร์ เค แล้วก็มี frame rate หกสิบ เฟรมนิ่ง ๆ สวย ๆ นะครับผม ก็จะมีแคมเปญนี่ก็คือจะเล่นตามเนื้อเรื่อง คือมันก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องหรอก แต่เขาจะจัดการแข่งมาให้ให้เราเล่นตามลำดับ Race Box ก็คือการตั้งกฎกติกาเองได้เนี่ย game mode ว่าจะเล่นโหมดอะไร จะเล่นจาก WipEout สองศูนย์สี่แปด หรือของ เอช ดี อ่า จะเลือกโหมดการเล่นได้นะครับ อ่า ประมาณนี้สำหรับ Race Box ออนไลน์ก็คือต่อออนไลน์เล่นกับคนอื่น แล้วก็มี option มี Record ตัว option เนี่ย สังเกตว่า ตัว ที่น่าสนใจมันจะมี option ที่เป็น motion blur motion blur เนี่ยมันจะปรับเปิดปรับปิดได้นะครับ เอ่อถ้า off ไปเนี่ยรู้สึกจะได้กราฟิกดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ ส่วน Pilot Assist เนี่ยคือจะเป็น ฟังก์ชันที่จะทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเราเหมือนกับเวลาเราจะชนแล้วมันจะแบบรถมันจะเบ้ออกให้จะคล้ายๆของ Mario Kart แปด อะไรแบบนี้ แต่ระบบนี้มันก็มีมา ช่วยให้ขับได้ง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่นะ เพราะเกมค่อนข้างจะเร็วแล้วมันจะขับยากนิดหนึ่ง อ่ามี อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาลองดูแคมเปญ จากการลองเล่นส่วนตัว ผมมีความรู้สึกว่า เอช ดี กับ เอช ดี Fury เล่นง่ายกว่า สองศูนย์สี่แป สองศูนย์สี่แปด ยากโหดมาก เพราะฉะนั้นผมจะเล่น เอช ดี ให้ดูก่อนละกันนะครับ อันนี้คือผมเคลียร์หมดแล้วนะ ก็จะมีเงินทองทองแดงระดับการเคลียร์นะครับ อ่า มันมีอะไรบ้างเนี่ย จะจะสังเกตว่าจะมี Event Type นะครับ ว่าจะเป็นการแข่งแบบไหน แล้วก็จะมี Track ก็เป็นสนาม Speed Class ก็คือระดับความเร็วความยากนั่นเอง ก็คือจะเนี่ย Flash ก็จะสองดาว Venom หนึ่งดาว อะไรแบบนี้มันก็จะมีมากขึ้น lap จำนวนรอบ Campaign Record ก็คือสถิติที่ทำไว้ดีสุด แต้มที่เคยได้ Weapon Off หรือ On ก็ ฉากนั้นมียิงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยรู้สึกอันแรกนี่จะแทบจะไม่มีเอามียิงอันเดียว เราลองแบบวานิลาดูก่อนนะ คือแบบไม่ไม่มียิงกัน อ่าแล้วก็จะมาเลือกยาน เกมนี้มีการเก็บปลดล็อก เก็บ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ปลดล็อกยานนะ มันจะแบ่งเป็นยี่ห้อไฟเซอร์อ่านี่ตัวนี้เป็นมาตรฐานก็จะมีให้เลือกสามลำ แล้วมันก็จะมีรถในยานในตระกูลไฟเซอร์อีกที่ยังล็อกอยู่ก็ต้องค่อยๆปลดออกมา ก็คือยานแต่ละลำก็จะมี stat ไม่เหมือนกันนะนี่คือเหมือนแบบยี่ห้อไฟเซอร์ อันนี้ T-Rex มั้ง ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ อ่า ตอนนี้ผมมีอยู่สองลำ ปิรันย่านะครับ ปิรันย่า เอ จี System Trikis อะไรประมาณนี้ละมั้ง เออ ผมก็ชื่อมันอ่านยากหน่อย โกทิกิ โกติกิ สี่สิบห้า อี จี เอ็กซ์ อะไรแบบนี้นะฮะ อ่ะ ก็เลือกสักอันหนึ่งไปนะ อันนี้ก็ได้ ลอง ฮาริมา
Harimau.
อ่า พอเข้าสนามนะครับ รอโหลดสักครู่เข้าแล้ว โปรดสังเกตกราฟิกที่สวยงามอลังการนะครับ อ่า เรามาดู โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ถ้าใครมีทีวีแจ่มๆ ทีวี โฟร์ เค นะ ภาพสวยมากนะครับ อ่า ก็จะมีเก็บ boost ที่พื้นนะครับ เป็นแป้นแป้นสีฟ้า อูนี่เก็บอาวุธนี่อัดใส่ผมแล้วนะ สังเกตตรงกลางนะครับ มันจะมีเลข แปดสิบ นั้นคือพลังเลือดของยานอันเนี้ย ถ้าชน ชนมากๆพังเหลือศูนย์ก็คือจบเกมเลย อันนี้ได้อาวุธแล้วนะฮะ กดสี่เหลี่ยมเพื่อยิงอาวุธ หรือปล่อยอาวุธ อ่ะ อย่างเมื่อกี้เป็นกับระเบิดมันจะปล่อยไปข้างหลัง ถ้าเราไอเทมที่เราเก็บได้ อ่ะ แป้นสีแดงที่พื้นเนี่ย คือแป้นอาวุธนะครับ ถ้าทับไปก็จะได้อาวุธมาใช้ อันนี้ยิงเป็นจรวดสามนัด ถ้าเกิดอาวุธที่เราเก็บได้เราไม่ใช้ เราสามารถที่จะแทนที่จะกดสี่เหลี่ยมเพื่อใช้อาวุธ เปลี่ยนเป็นกดวงกลมได้นะครับ การกดวงกลมเนี่ย มันจะมีผลทำให้ เนี่ยผมกดปุ๊บ มันจะเพิ่ม เอช พี ของยาน ก็คือยานเราจากที่ใกล้ๆพัง มันจะได้เลือดกลับมานั่นเอง ในขณะเดียวกันเราก็ต้องอย่าลืมเป้าหมายที่แท้จริงของ การแข่งก็คือว่าต้อง เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ โอ้โหรอดไป อันนี้เป็นล็อกเป้าจรวดล็อกเป้ายิงโดน ศัตรูที่โดนยิงด้วยไอเทมไปก็แน่นอนเขาจะเสีย speed ไปนิดนึงนะ ก็เปิดโอกาสให้เราจี้ได้ อันนี้เป็นไอเทมแบบปืนกล อันนี้ ไอเทมทุกอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอาวุธโจมตีนะครับ อย่างที่ผมได้นี่คือเป็น shield ก็คือจะทำให้เราเป็นอมตะชั่วขณะ ก็คือศัตรูจะยิงเราไม่ได้นั่นเอง นอกจากนั้นก็จะมีเทคนิคที่ผู้เล่นจะต้องเรียนรู้ อ่า อย่างนี้อย่างควงสว่านกลางอากาศเมื่อกี้ที่เห็นว่ามีเป็น ramp ให้กระโดดนะฮะ วิธีกดก็คือ กดซ้ายขวาซ้ายหรือขวาซ้ายขวาโยกอนาล็อกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะ มันจะหมุนตัวกลางอากาศ จังหวะที่ตกพื้นลงมาเราจะได้ boost ความเร็ว แต่ทำแบบนั้นเลือดของยานจะลด อ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแท็กติกให้ต้องเลือกกันตั้งแต่ว่าเก็บไอเทมมาจะใช้ยิงศัตรูหรือใช้เติมเลือดตัวเอง นะครับ หรือ หรือการจะใช้ boost เนี่ยจะใช้ดีไหม อะไรแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าใช้แล้ว มันจะ เขาเรียกอะไร เพราะถ้าใช้แล้วมันจะทำให้ยานเราพังง่ายขึ้นนะ จากที่เราดูไอ้ single race ไปเรามาดูโซนนะครับว่าโซนมันเป็นยังไงนะ มันจะเป็นเล่นเหมือนกับเล่นแบบ Survival อ่ะ อ่า ยานอันนี้ เลือกยี่ห้อจะไม่มีความหมายในโหมดโซน อ่าเนี่ยครับ ฉากก็ดูแบบ สีสันฉูดฉาดเล็กน้อย ทีนี้ว่า เป้าหมายของการเล่นแบบโซนน่ะคือเราจะต้องอยู่ในสนามให้ได้นานที่สุดโดยที่รถไม่พัง แล้วปัจจัยที่จะทำให้เรารถพังคืออะไร คือ เมื่อความเร็วมันเพิ่มขึ้นมากๆเนี่ย เราจะควบคุมยานยากครับ แล้วพอมันชนชนกำแพงขอบด้านข้างสนามชนซ้ายชนขวาเนี่ย มันจะทำให้เลือดยานเราลด เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องรักษาเลือดรักษาชีวิตของยานเอาไว้นะฮะ พอเร็วไปสักพักหนึ่งนี่ปุ่มปุ่มคันเร่งไม่ต้องกดเลยก็ได้นะ เกมนี้ใช้ปุ่มกากบาทเป็นปุ่มเร่งความเร็ว ยิ่งเราไปเร็วเท่าไหร่นี่นี่ก็เริ่มจะแบบคุมยากแล้วนะ จบรอบแต่ละรอบจะ ได้ เอช พี คืนมานิดนึง อ่า ด้านซ้ายจะบอกว่า อ่าเนี่ยผมได้ speed boost แต่เลือดผมลดเห็นไหม และด้านซ้ายผมจะบอกว่าตอนนี้ผมอยู่โซนที่เท่าไหร่แล้วนะ รู้สึก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี ยี่สิบ หรือ สามสิบ โซนนี่แหละ โซนก็จะเปลี่ยนไปตามสีครับ ทุกครั้งที่สีเปลี่ยนก็คือเหมือนกับเข้าโซนใหม่แล้ว speed เราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่านอกจากการ boost อ่านี่มีมีเหรียญสีทองแดงขึ้นมา ที่มุม ขวาบนของจอแต่รูปจากกล้องผมมันน่าจะบังอยู่นะ ตอนนี้กลายเป็นสีเงินแล้ว คือถ้ายังไม่ได้สีทองแดง สีเงิน สีทองเนี่ยก็จะถือว่ายังไม่ผ่าน นะครับผม อ่า อันนี้ทองแล้วก็คือจะผ่านแล้วนะครับ ปึ๊บ ก็ไปเรื่อยๆครับ อย่าตายอย่าชนก็จะไม่ตายเป็นนันพอ มันจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือการ air brake หรือพูดเรียกง่ายๆว่า drift นั่นเองก็คือใช้ปุ่ม เอ่อ แอล สอง กับ อาร์ สอง นะ มันจะช่วยให้เราเข้าโค้งได้แบบเนี่ยเนียนขึ้น นะครับ ถ้าโยกอนาล็อกอย่างเดียวมันอาจจะไม่ทันไม่บังคับไม่ไหวจริงๆ นะครับ ก็ใช้ air brake ช่วย แอล สอง อาร์ สอง ช่วย คือแล้วมันจะกดได้สองแบบก็คือกดครั้งเดียวมันจะเป็นการ drift แต่ถ้าเกิดว่ากดสองครั้งมันจะเป็นการขยับซ้ายขยับขวาแบบเนี้ย เออเสียเลย อ่า แบบเนี้ยครับ คือ ฉีกไปทางซ้ายหรือฉีกไปทางขวาใช้เปลี่ยนเลนกระทันหัน ใช้เบียดคู่ต่อสู้ได้อะไรเงี้ย โอ้ผมชักจะชนบ่อยละ อ่าดูมาดูกันว่าผมจะไปได้สุดๆแค่ไหน โอ้โห โซนนี้ไม่ต้องกดแล้วมั้งเนี่ย นี่ไม่ต้องกดคันเร่งแล้วครับ เอารถให้อยู่อย่างเดียวพอ หรือ เลือดผมเหลือน้อยมาก ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบกว่าเท่านั้น แล้วชนแหลกลานเลย มันใกล้แล้วครับท่านผู้ชม ใกล้จะจบแล้ว เออ ชนแหลก ชนแหลกแต่ยังไปได้หน่อย ได้หน่อย โอ้ยอย่าอย่าอย่า เออ เอานี่ตาย เรียบร้อยครับ ก็ไปได้แค่นี้แต่ว่ามันก็คือผ่านแล้ว นี่คือการเล่นแบบโซนนะครับ แบบ survival โอเค return to grid ก็คือจะกลับไป มันจะเป็นการเดิน grid นะระบบแบบช่องช่องนี้เขาเรียกว่าเป็น grid อ่า อันนี้คือ WipEout เอช ดี นะครับ ไปดู Fury Fury เนี่ย ผมภูมิใจนำเสนอ Eliminate Eliminator อ่า Eliminator อันนี้เราก็ต้องเลือกกันที่แบบเกราะหนาๆนิดนึง เพราะว่ามันการเล่นแบบ Eliminator เนี่ย คือมาเพื่อยิงกันโดยเฉพาะโดยไม่สนใจว่าใครจะเข้าเส้นชัยเมื่อไหร่ยังไงตอนไหนนะฮะ สนใจแค่ว่าใครได้แต้มเยอะที่สุดจากการยิงศัตรู เราก็จะเลือกรถที่เกราะหนาที่สุด อย่างยี่ห้อนี้ Triakis Triakis มันจะมีการควบคุมเพิ่มขึ้นมาสองปุ่มก็คือ ปุ่ม อาร์ หนึ่ง จะมองมองกระจกหลังมองไปข้างหลังว่าข้างหลังเรามีอะไร กับปุ่ม แอล หนึ่ง ใช้กลับรถเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากลับหลังหัน แล้วไปยิงรถคันข้างหลัง เนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ว่า กฎที่เพิ่มขึ้นมาใน Eliminator คือต้องทำอะไรคือทำ Target Score ให้ได้ครับ Target เป้า เป้าหมายของการแข่งครั้งนี้คือเราต้องทำแต้มให้ได้ สองร้อย แต้ม ทุกคนเริ่มต้นมาไม่มีแต้มต้องเก็บอาวุธแล้วก็ไล่ล่าฆ่ากัน ได้แล้วหนึ่งอัน อันนี้เป็นอะไรวะ น่าจะเป็นระเบิดลูกใหญ่ ทิ้งไปเรียบร้อย เก็บต่อ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นพลาสมานะครับ เป็นปืน ปืนใหญ่นะ ยิงแรง นี่ปืนกล ตู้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 
Missile. Plasma.
นี่ อันนี้เป็นระเบิดทิ้งตูด อ่า
Bomb.
เอา เอา วิ่งผ่านเฉย ซาวแท็กเกมนี้แบบ เฟี้ยวมากครับ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร มัน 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 มันเล้าใจจริงๆนะ อ่า ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่หัวขบวน จะเห็นว่าคนตามผมเยอะกว่า เพราะฉะนั้น บางทีกลับหลังหันไปยิงอาจจะเป็นทางที่ดีกว่านะครับ
Rockets. Bomb. Plasma. Missile. Quake.
โอ้โอ้โอ้ missile อื้อหือ อ่า เมื่อกี้เป็น earthquake เป็นโดนทั้ง โดนทั้งแนว
Missile.
ยิงเป็น ยิงเป็นแพรเลยสามลูก โอ้ยพลาด เอาเอานี่มีการดูดเลือดด้วยเป็น item นะครับ item ดูดเลือดจากรถศัตรู
Mines. Rockets. Energy critical.
โอ้ย
Missile.
แต้มผมอยู่อันดับสาม
Leech beam. Quake. Energy critical.
โดนซะ อืม อันนี้มันฟื้นเลือดได้หรือเปล่า อ๋อไม่ได้ครับโหมดนี้ไม่มีฟื้นเลือด มีการถ้ากดใช้ absorb คือกดดูดเอาไอเทมก็จะกลายเป็นไอ้นี่แทน จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเพิ่มเกราะเป็นเกราะอมตะชั่วคราวแทนนะ จะไม่ได้เลือดกลับมา พังก็พังไป พังพังไปเสียแต้มแต่ว่ากลับกลับมาแข่งใหม่ อย่างที่บอกว่าการเล่นโหมดนี้ไม่มีจำกัดเวลานะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าใครจะทำแต้มได้ถึงตามที่เกมกำหนด
Plasma. Rockets.
อู้โดนหนัก โดนหนัก หนักจนเสียการทรงตัว
Contender eliminated.
เอาแต้มผมขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้ว เจ็ดสิบ เป้าหมายเราอยู่ที่ สองร้อยนะ อย่างที่บอกไป เออ
Quake. Mines.
ดูเดือดเลือดพล่านจริงๆ ถ้ายิงรถศัตรูพังไปเลยนี่เหมือนจะได้โบนัสแบบเยอะขึ้นนะครับโอ้โห ไม่โดนพันมา คือพันมามันเป็นปืนที่แรงแต่ว่ามันยิงยาก
Cannon.
อ๋อ มัวแต่ไปมอง
Missile. Energy critical. Cannon. Leech beam.
เนี่ยข้างหลังตามมาเต็มนะฮะโรยระเบิด
Cannon.
ขวางขวางกันกันเลนเอาไว้
Missile. Energy critical.
อุ้ย โดนหนัก
Rockets. Missile. Shield active. Leech beam. Rockets. Plasma. Missile. Mines.
โอ้โห คันข้างหน้า
Rockets.
โอ้ย รถผมพังอีกแล้ว โอ้ คะแนนตก ร่วงไปอยู่ที่สี่เลยนะ
Missile.
โอ้โห ที่หนึ่งแต้มร้อยหกอยู่นะครับตอนนี้
Mines.
โอ้โหระเบิดวางวางระเบิดกันเป็นแพเลย
Bomb. Quick. Bomb.
โอ้โห นี่มาแล้ว โดน โดนเป็นชุดเหมือนกันนะ เป็นเอิร์ธเควกครับ สั่นไปข้างหน้าโดนทุกลำ นี่จัดเต็มคะแนนแซงขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง เพราะว่าพังรถคู่ต่อสู้ได้ อ้าว นี่ได้ Earthquake ครับ กลับหลังแล้วไปยิงใส่คันข้างหลังได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องยิงข้างหน้าอย่างเดียว เปรี้ยวเลย ปึ๊บ ปื๊ดดูดดูดดูดเลือดเข้ามานะครับ พังไปอีกลำแล้วคะแนนผมหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแล้ว นำไปนี่กลับหลังมายิง มีใครอยู่ไหมไม่มีไม่เป็นไร คันอื่นยังตาม คะแนนตามผมอยู่ค่อนข้างเยอะครับผมอีกสี่แต้มเท่านั้น จะเข้าวินเป็นที่หนึ่งของรอบนี้ หาอาวุธแรงๆยิงใส่ข้างหน้าเขาสักที โดนซะ เก้าแปดเก้าเก้า หนึ่งร้อยเรียบร้อยครับ เก้าเก้า ก็เป็นสองร้อยพอดีครับแต้มผมก็ได้ที่หนึ่งไปนะฮะ จบไปอีกหนึ่ง Continue อ่ะเกมมี photo mode ด้วยนะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ แต่มันก็จะเป็นใครที่เล่นเกมของ Sony มาก็น่าจะเคยเจอ photo mode ซึ่งมันจะทำให้เรา หยุด เกม หยุดภาพเกมแล้วก็ปรับมุมกล้อง แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆได้ ทีนี้มาดู สองศูนย์สี่แปด โหดมาก มันเป็นเกมที่อะไรที่เล่นแบบยากนรกแตกอะไรขนาดนั้น เป็น event type เป็น combat เลยแล้วกันนะ เพื่อความแบบว่า อันไหนน่าจะมันกว่ากัน อันนี้แล้วกัน ครับ เพราะว่าเล่นเล่นเล่น เอ่อเก็บอาวุธยิงชาวบ้านมันสุดแล้ว จะเห็นว่ารถคันนี้ เฮลเลือดน้อยมากนะ อาจจะไม่เหมาะกับการเอามาบู๊เท่าไหร่ อันนี้เลือดเยอะหน่อย
Fire.
อืม พอแข่งยิงกันแล้วมันไม่ต้องเน้นความเร็ว คือพอเป็นภาค สองศูนย์สี่แปด เนี่ย มันเล่นยากกว่า เอช ดี Fury เพราะว่าไอเทมมันจะเริ่มมี สอง ชนิดครับ คือไอเทมสำหรับ โจมตีกับไอเทม support ไอพวกไอเทม support เนี่ยจะช่วยเพิ่มความเร็ว ช่วยเพิ่ม barrier วางกับดัก แต่ถ้าพวกไอเทมโจมตีก็จะเป็นอาวุธยิงอะไรแบบนี้นะ ภาพสวยเช่นเคย
Combat systems ready.
อ่า นี่นะครับ อ่า พื้นสีเหลืองนี่เป็นไอเทมโจมตีครับ
Leech beam.
ผ่านมามาแล้ว ยิงโดนหลายลำเลยเมื่อกี้ อันนี้มีระเบิด ตอนนี้ผมโดนดูดอยู่ โอ้ย ปืนกลไม่ผมไม่ค่อยชอบนะครับอ่ะยิงอันนี้ดูดเลือดครับ ไอเทมที่พื้นสีเขียวนี่คือ สำหรับเป็นไอเทมแบบ support นะครับ ถ้าพื้น สีเหลืองนี่คือไอเทมโจมตีนะครับ ถ้าพื้นสีฟ้าก็คือจะเป็นการเพิ่ม speed อ่านี่โอ้โห มีคนมาขวาง ดูดเลือดมา โอ้โหเขา หลุดโฟกัสไปครับ cannon ยิง ยิงยากนะ โอ้โห ระเบิดลูกใหญ่ ได้อะไรมาใช้ rocket นะครับ rocket นี่คือยิงออกสาม อาจจะไม่โอ้โห ไม่โดน รถผมพังเลย
Energy critical. Leech beam. Mines. Mines. Mines.
ไม่โดน
Mines.
โดนซะหน่อยนะ พังแล้ว พังต่อหน้าต่อตา พังจะลำไหม ระบบการล็อกเป้าเล็งก็จะเห็นว่ามันก็จะต่างไปนะครับ โดนไปอีกหนึ่งลำ ระเบิดไปกิน อ่า ได้เหรียญทองแล้วครับ จากสีเขียวเมื่อกี้นะ
Mines.
พาดมาพาดมามา ไม่โดนใครเลย โอ้โห เสียดาย
Mines.
ผมไม่โดนอีกแล้ว โดนพัง
Contender eliminated. Rockets. Missile. Mines.
เนี่ยจะจะจะเห็นว่ายิงกันอุตลุดมาก missile ล็อกเป้าได้ไป ระเบิดทิ้งไป
Rockets.
พลาสมามา
Missile.
เออ คันข้างหน้าผมนี่แหละ โอ้ย ยิงพลาด
Missile. Plasma. Rockets. Contender eliminated. Plasma.
โอ้ ยานผมก็เลือดจะหมดแล้วนะ แต่ว่า จบแล้วก่อนนะ หมดเวลาก่อนนะ ก็คือนี่ได้แต้มเยอะที่สุดคือ แปดสิบหก นะครับ ได้ Elite Pass ก็คือผ่านแบบเหมือนแบบได้เหรียญทองอะไรประมาณนี้ มันจะมีผ่านแบบสองระดับ ผ่านสีเขียวก็คือผ่านผ่านแบบคาบเส้นนะครับ ผ่านสีเหลืองคือผ่านแบบยอดเยี่ยมอะไรทำนองนี้นะ ไอ้ภาค สองศูนย์ สองศูนย์สี่แปด นี่มันจะมี สองศูนย์สี่เก้า แล้วก็ สองศูนย์ห้าศูนย์ อันนี้ต้องเล่น สองศูนย์สี่เก้า ปลดล็อกมาก่อนเพื่อที่จะปลดล็อก สองศูนย์ห้าศูนย์ นะ ยากมาก สองศูนย์สี่เก้า โคตรยาก เล่นไม่ไหว เอางี้ดีกว่า คือแบบ อื้อหือ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ WipEout Omega Collection ผมว่ามันเป็นเกมที่เอาไว้แบบโชว์ภาพ โชว์กราฟิก โชว์เสียงดนตรีได้เจ๋งดีนะ แล้วก็gameplay มันก็สนุกด้วยนะ คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกเวียนหัวอาจจะมึนอาจจะเร็วเกินไป แต่ผมว่าเกมนี้กำลังดีกำลังแบบไม่เร็วไป แล้วมีลูกเล่นเยอะด้วย มีโหมดการเล่นอะไรได้เยอะด้วยนะ ผมคิดว่าคุ้มค่าน่าจัดครับผม ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ